ด้วยโอ้โห ให้ด้วยกูยาวเลยมึงเอ้ยของมันเยอะจริงนะผมเอาแม่งเลยแล้วกันนิ่งเอ้ยมันพิมพ์อยู่มันพิมพ์อยู่มันพิมพ์อยู่ตีตี อ้าวแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนั้นด้วยนะครับผมวันนี้ผมฮีโร่เพชรนะผมก็จะมาเล่น ROV นะผมปั่นคนหัวร้อน EP ที่ 3 นะผมมาเดี๋ยววันนี้เราใช้ด้วงตบไวโอเลตนะผมดูว่าไวโอเลตจะหัวร้อนหรือเปล่าครับผมเฮ้ยเน็ตเป็นไรเนี่ยเฮ้ยเน็ตเอ้ยเน็ตเป็นไรเนี่ย มาแล้วผมเน็ตดีแล้วผมโทษทีนะผมเมื่อกี้เน็ตไม่ดีนะผมโอ้โห เน็ตเอ้ยตอนนี้ก็ เริ่มมืดๆแล้วไงเน็ตก็ยังไม่แรงหน่อยครับผมเดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวผมขอฟาร์ม creep ก่อนนะผมเพราะว่าด้วงต้นเกมอะยังไงก็โดนไวโอเลตกดอยู่แล้วนะผมตีไปจังหวะนี้ดูดิโอ้ยไวโอเลตนี้ก็แรงจริงแรงจังนะผมไวโอเลตได้เปรียบอยู่แล้วต้นเกมอะแต่ท้ายเกมค่อยว่ากันนะผมบอกไปเลยนะผมคลิปนี้เสียงเกมอาจจะเบานิดนึงนะผมนี่ผมปรับเต็มมาเนี่ยก็ยังคลิปที่แล้วไม่ดูเสียงนะผมมาเถอะแต่เรามาเข้าเรื่องนี้ฟ้านะผมว่าเราจะใช้ด้วงตบไวโอเลตหัวร้อนยังไงนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพิมพ์คำรุนแรงหน่อยนะก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวฟาร์มเวลสี่เวลสี่รู้กันบอกเลยเวลสี่แล้วจ้ามาที่จ้า มาจีโอ้โหเน็ตกูยังเหมือนเดิมเน็ตกูยังเหมือนเดิมไม่ไหวครับไม่ไหวเน็ตยังเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวได้รองเท้าแล้วผมโอ้ยดวงมาต้องหนีไวโอเลตนะไม่ไหวไม่ไหวกลับดีครับรออะไรเดี๋ยวไปดันเลือดก่อนนะครับผม ด้วงที่ผมหยิบมาใช้ก็เพราะว่า ulti มันเท่ดีเนี่ยนะครับผม ก็เปิดเช้าเลยนะครับผมก็สดพอครับผมเดี๋ยวคอยให้ผมได้ของกันเฮ้ยไวโอเลตเนี่ยไม่ได้แดกผมบอกเลยโอ้ยยิงกูใหญ่มาสิครับใส่แม่งเลยใส่แม่งเลยโอ้โหกลับบ้านเลยผมมากลับบ้านเลยอะไรกูวะถอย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 ตีตีไปตีไป มาดิไวโอเลตมันห้าวจริงๆดวงนี้ก็แรงจริงนะผมเห็นคนในแรงใต้กันเยอะมาสิครับมาสิครับอู้ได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 ้ ได้ หนึ่งตัวนะผมมาเดี๋ยวเรามาพิมพ์ skill ปากกันก่อนนะผมเดี๋ยวขอตี creep สักแป๊บนึงนะ ตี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  ดวงนี่ก็คนใน rank เล่นกันเยอะมากเลยผมบอกเลยนะเดี๋ยวเราพิมพ์ก่อนนะครับผมว่า เอ้ยมันพิมพ์มามันพิมพ์มามันพิมพ์มาแป๊บนึงแป๊บนึง รอของเต็มไหมเยสเยสพิมพ์มากันด้วยอ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์ว่า อยากโดนช้อนแกงมากกว่านะผมก็ประมาณนั้นนะอยากโดนช้อนแกงมากกว่านะผมมา พิมพ์ไปมากกว่า มันถามผมไงผมว่าได้ตอบกลับไปเลยดูว่าเขาจะหัวร้อนหรือเปล่านะ น่าจะหัวร้อนนะจากการเดาผมแหละเพราะว่าเขาพิมพ์มาเลยอะ ลองพิมพ์กลับมาดีวะตอนนี้แสดงว่าได้ผลนะถ้าเขาพิมพ์มานะ อุ้ยพิมพ์มาตวยครับผมตวยโอ้โหแม่งแจก มึงของมึงเยอะเรามึงแจกกูแล้วอ่ะ ก็เป็นคำไม่สุภาพนะผมจะไม่อ่านนะ อย่าอ่านแบบที่มันพิมพ์อ่ะจะไม่อ่านแบบอีกอย่างหนึ่งอ่ะประมาณนั้นนะผมเดี๋ยว ขอ ตัวข่ามันอีกสักตัวหนึ่งก่อนนะครับผมแหมมาแจกอันนี้ผมเฉยเลยก็แสดงว่าคลิปนี้สำเร็จนะผมศัตรูหัวร้อนแล้ว เดี๋ยวเราตีไปก่อนโหคี1,000อ่ะก็ใช้ได้ครับผมเดี๋ยวตีป้อมไปก่อนนะผมมันหลบอยู่ในป้อมไงกลัวไงแหมด้าแล้วหลบอยู่ในป้อมก็เท่านั้นแหละครับผมอย่าดราม่าครับคลิปนี้อย่าดราม่า ก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยว เราคอยมันมามันไม่โผล่เลยอยู่ในนั้นเดี๋ยวเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับผมของยิ่งเยอะยิ่งเกิดผมบอกเลยมาดิครับหนีเขาป้อมเห็นปะไวโอเลตเอ้ยแต่มันก็แพ้ทางผมอยู่อ่ะประมาณนั้นนะผมเดี๋ยวเรา ล่อแม่งเลย ล่อแม่งเลยโหเน็ตเดี๋ยวป้อมก่อนผมว่าต้องเอาป้อมก่อน เดี๋ยว skill 2กลับมาไม่ต้อง กลับมาก็ได้แต่กูเข้าไปแล้วตีป้อมตีป้อม ได้ป้อมแล้วผมสวยจังหวะนี้เดี๋ยวผมได้ของนี้ละเดี๋ยวเราฆ่ามันอีกตัวนะผมแล้วเราก็พิมพ์นะ คลิปนี้ ว่าจะพูดมึนๆหน่อยนะนั่นแหละล้วนๆหน่อยมันเย็นแล้วไงเดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะผม พิมพ์ว่ากลัวหรอแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันอยู่แต่ในป้อมไงเราพิมพ์ว่ากลัวหรอหรอเขียนถูกกว่าวะไม่แน่ใจครับผมว่าหรอผมเขียนถูกเปล่าแต่ทั้งหมดเถอะตีไปก่อนยังพูดมากว่ามันหัวร้อนหรือเปล่าตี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 อุ้ยพิมพ์มาตัวอีกแล้ว ดวยดวยดวยมาดวยใช่แม่มึงไม่สุภาพเลยนะครับไม่สุภาพไม่ดีเลยครับไม่ดีไม่งามนะครับผมพิมพ์มาเดี๋ยวเราพิมพ์ ไม่ต้องพิมพ์แล้วผมว่าผมมีแผนแล้วเดี๋ยวเราแกล้งเน็ตหลุดดีกว่านะครับผมแกล้งเน็ตหลุดดูมันหัวร้อนไหมแกล้งเน็ตหลุดเราเดี๋ยวข้ามได้เราค่อยพิมพ์นะครับผมแกล้งเน็ตหลุดแกล้งเน็ตหลุด แกล้งเน็ตหลุดคิดได้สดๆกูพูดอ่ะกูคิดอะไรกูพูดอ่ะแกล้งหลุดเหมือนหลุดจริงแล้วเนี่ยแกล้งก่อนครับแกล้งนี่กูแรงดูดินู่นเนี่ยขออภัยครับผมที่พูดคำหยาบอะไรนิดหน่อยครับผมประมาณนั้นนะเดี๋ยวคอยมันตรงไหนอะเขาไม่ลงกลผมแล้วผมมันไม่ลงกลไม่ลงกลมันยิงมาแล้ว เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่ผมยังไม่รู้มันยังไม่รู้เฮ้ย รอบคอบจัดมันรอบคอบจัดมาดิ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยมันรู้แล้วมาดิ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 1 คิวนะผมเมื่อกี้ขออภัยครับผมที่ไม่ได้พากห้าอะไรเยอะแยะประมาณนั้นอุ้ยมันพิมพ์มาตัวอีกแล้วตัว
Okay.
ดวยดวยดวยอ่านผิดอีกแล้วกูดวยดวยโอ้โห ให้ดวยกูยาวเลยมึงเอ้ยของมันเยอะจริงนะผมเดี๋ยว ผมพิมพ์ก่อนนะผมเดี๋ยวพิมพ์ก่อนพิมพ์ว่า อะไร ครับ อะไรครับเนี่ยแล้วกันนะผมอะไรครับเนี่ยนะผมดูว่าเขาจะตอบผมว่าอะไร อะไรเนี่ยตาหน้าเอาไหมไหมโอ้โหพิมพ์ไอซาร์มานะครับผมแหม ไม่เหมาะสมเลยไม่เหมาะสมเลยผมว่าน่าจะเด็กนะผมคนนี้ให้เดานะนี่ผมไม่รู้จักนะเว้ยไม่ได้จะชากจะชงจะชากอะไรเลยนะเพราะว่าผมไม่รู้จักไงประเด็น เดี๋ยวเราก็ได้ดาบแดงแล้วผมจังหวะนี้ น้ำลายเต็มคอผมเลยตอนนี้ พูดมาก เดี๋ยวเอาแม่งเลยละกัน เขามันลึกมันลึกมันลึก มันลึกเกินไปแล้วนี่เพิ่ง6 นาทีเองเนี่ยศัตรูนี่ก็หัวร้อนจริงเลย EP ที่3ก็ถือว่าได้ผลนะผมเพราะว่า EP ที่1 ได้ผล EP ที่2 fail EP ที่3ได้ผลแน่นอน EP นี้เอาแม่งเลยแล้วกันนิ่งเอ้ยมันพิมพ์อยู่มันพิมพ์อยู่มันพิมพ์อยู่ตีตีได้คิวแล้วผมมันพิมพ์อยู่มันแก้เห็นปะผมว่าน่าจะหัวร้อนน่าดูนะผมเดี๋ยว เราพิมพ์หามันก่อนนะผมว่า พิมพ์อะไรอ่ะ พิมพ์อะไรอ่ะ ดูอู้เอาตามมาตาหน้าเอามาอีกแล้วชวนผมมาไม่โหหัวร้อนจะจัดผมบอกเลยนะผมคลิปนี้สุดยอดเลยนะครับผมแหมไวโอเลตให้ตัวยนะเอ้ยให้ด้วยนะครับผม อุ้ยด้วยอีกแล้วด้วยอีกแล้วโอ้โหไวโอเลตกูนี่ยังห้าวเลย ห้าวไม่ห้าวไม่รู้อ่ะแต่ผมไปเปิดมันก่อนไงอยากหนุนช้อนแกงมันก็เลยส่งด้วยให้ผมเยอะแยะไปหมดเลย ก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเก็บไปสักตัวแล้วกัน ห้าวนักหรอฮะห้าวนักหรอ ห้าวห้าวนักหรอ1 kill เดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะผมพิมพ์ว่าเอาแตกแล้วป้อมแตกแล้วเฮ้ยแหม่ไม่ทันพิมพ์เลยโอ้ชนะนะครับผมตานะผมก็ไม่เล่นนะครับผมเพราะแม่งแจกแต่ด้วยผมชนะเฉยๆอ่ะชิวๆไปครับผมร้อน EP ที่3จริงๆก็อยากจะเล่นเยอะกว่านี้นะผมแต่ช่างมันเถอะครับผมก็ชนะนะผมป้อมแม่งแตกไวเกินดวงมันแรงไงไม่ใช่ตัวมันแรงตัวมันแรง ก็ไปหาเล่นกันได้ครับผมแล้วแรงมันรีแล้วใช่ไหมใครอยู่แรงอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมนั่นก็เดี๋ยวเรามาดูตัวเขาสักหน่อยครับผมเป็นวิธีนะครับผมมาแต่ผมจะขอเซ็นเซอร์ไว้นะประมาณนั้นนะเพราะว่ายังไงอะเดี๋ยวเขาไม่อยากให้ผมออกเนี่ยใช่ประมาณนั้นเนี่ยผมขอเซ็นเซอร์นะตัวก็ผมอธิบายนะตัวก็โหดนะผมโหดใช้ได้เลยเล่นก็เยอะน่าจะเป็นเด็กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจถ้าเป็นผู้ใหญ่ผมขออภัยนะผมขออภัยด้วยที่มาตบนะผมถืออย่าเป็นเด็กผู้ใหญ่ผมขออภัยจริงๆนะผมเล่น1,800ตาเลยนะผมก็ ประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนี้ต่อไปนะครับผมถ้าอยากให้ผมเล่นปั้นไข่หัวร้อนตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมไปแล้วผมรักทุกคน
Through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna.